4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาย
สวัสดีค่ะเอมสดใสมากเลย
สดใสวันนี้เรามาธีมเดียวกันนะ
แต่ว่าเอมจะแบบดูเท่กว่า
นิดนึงพี่แซวก็พี่สายแบวแบวป่ะวันนี้ธีมแบวแบวน่ารักเชียร์
นิดนึงนิดนึง <laughs> ต้องเดาสู้กับเอมนิดนึงนะคะค่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะใน
ค่ะ
Talk to Teen ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละเบรกมีอะไรบ้าง
ค่ะเบรกแรกเลยนะคะช่วงแรกเราจะเริ่มกันที่อัปเดตวงการหนังค่ะว่ามีภาพยนตร์อะไรใหม่ๆบ้างนะคะแล้วก็มีเรื่องไหนน่าดูบ้างเราจะบอกหมดเลยในวันนี้ค่ะ
นะคะเราก็แน่นอนค่ะทุกวันพฤหัสบดีจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ทั้งนั้นเบรกที่2ของเรานะคะใครอยากจะดูหนังเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆในโรงภาพยนตร์เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามีภาพยนตร์อะไรที่เข้าใหม่บ้างค่ะ
ใช่แล้ว และช่วงสุดท้ายค่ะกับโปรแกรมหน้าที่ห้ามพลาดนะคะจะมีเรื่องอะไรบ้างต้องติดตามในรายการเราในเบรกที่3ค่ะ
โปรแกรมหน้าก็คือหนังที่จะเข้าในอนาคต
เข้าในอาทิตย์หน้าในอนาคตถัดไปค่ะ
นะคะมาที่ Facebook Chat ของเรากันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้
นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่ทำให้การดูหนังของเราหมดสนุกคืออะไร
<laughs> ของทรายเคยไปดู
<laughs>
Fifty Shades ภาคแรก
ภาคแรกอ่ะ
แล้วคนในโรงนอนกรน <laughs>
เขาหลับเหรอ <laughs> คือเขาไม่มีอารมณ์ร่วมกับหนังใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
หลับค่ะแต่อันนี้ไม่พีคอันที่พีคที่สุดคือได้กลิ่นเหมือนตุตุตอนแรก
อ่า
ก็นึกว่าแบบกลิ่นป๊อปคอร์นชีสหรือเปล่าแต่ตุมากเลยมันออกเน่าๆนิดนึง
เออเออเออ เออเออเออตู่เกินไปตู่เกินไปละ
ก็เหมือนแบบ ตุแต่หนังยังไม่มานะเหมือนเข้าเร็ววันนั้นก็มองหาค่ะแล้วก็
ค่ะ
กลิ่นมันพัดไปพัดมา
อ่ะ
ก็สุดท้ายก็เลยคิดรู้ว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันก็บอกว่าแก มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นเว้ย
มันคืออะไรพี่
มันคือกลิ่นเท้า
โอ้โห
แล้วที่พีคคือ
ตายแล้วคือถ้ารู้ว่าคุณเท้าเหม็นนะก็ไม่ควรจะถอด
ไม่แล้วที่พีคคือนั่งตอนแรกก็เลยเดินเพื่อนก็เลยแบบเดินออกไปบอกพนักงานเขาก็เลยย้ายให้
อ่ะ ค่ะ อ๋อ
ปรากฏย้ายมานั่งข้างเขาเลย
คือพนักงานช่วยหรือว่าแกล้งเนี่ยอย่างเงี้ย
คือเจ็บต อนแรกมันเป็นที่ข้างบนสุดสองที่ใช่ไหมคะก็เป็นแบบนั่งแบบสบายนิดนึง
อ่ะ เออ
ตอนแรกอยู่ข้างล่างกลิ่นมันโชยไปโชยมา
ปรากฏ
เขาไอ้เล้าเนี่ยก็นึกว่าเป็นคนข้างๆเราแล้วมันโชยเขาก็เลยย้ายแถวขึ้นมาเป็นชั้นบนยอมข้างยอมข้างปรากฏพอมาข้างบนปุ๊บ
อ๋อ คือเรายังไม่รู้ว่าใคร รู้เลยชัดเลย
เต็มเต็มแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะแล้วเหมือนเขามาเดทอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
<laughs> สงสารคนที่มากับเขาอ่ะสงสารเขามากกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว เออ ยังไงก็ลองแชทกันเข้ามาบอกกันนะคะว่า
<laughs> เอมีไหมคะ
ทำอะไรมีไหมคะอาจจะเป็นเสียงดังมั้งแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังแบบพากย์หนังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเอ็มทำไงสมมติถ้าเจอแบบคุยกันแบบจริงจัง
แบบเหมือน คุยกันก็คงมองเขาแหละทำอะไรไม่ได้
จะมองยังไง
<laughs> ก็คงมองแบบจะคุยทำไมล่ะอย่างเงี้ย
มองยังไงเอ็ม ถ้าอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กันมองแต่ว่าเคยเจออันนึงที่พีคมากตอนสมัยเรียนมัธยมอะค่ะก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเท้าอยู่ตรงเนี้ย
พาดเท้ามาเหรอ
แล้วเรา ใช่ตรงเนี้ยมัน
คนข้างหลัง
เป็นรูแล้วเขาก็เป็นผู้ชายพาเท้ามา
แล้วเอ็มทำไง
ก็แบบตะกี้ สะกิดให้เขาเหมือนรู้ตัวนิดนึง
เออ
ไม่รู้ตัวจนหนังจบ
เฮ้ยอย่างนั้นไม่เรียกไม่รู้ตัวแล้วแหละ
เขา คงชิลแล้วแหละเราอุตส่าห์แบบ
เขาคงตั้งใจ
พยายามเอาแขนแบบมันโดนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไม่ช่วยอะไร
ไม่รู้จักกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้จักกันค่ะ
ไม่เอานะคะเราไม่ทำแบบนี้นะคะเอออย่างนี้
ไม่เอานะคะอย่างงี้ไม่ทำนะคะ เดี๋ยวก็แชทมาบอกกันนะคะมีอะไรพีคๆก็ส่งมาบอกพวกเราได้ค่ะ
ใช่ค่ะอาจจะมีพีคกว่าของเรานะคะมาเริ่มต้นที่คอนเสิร์ตเจ๋งๆที่เราอยากให้ทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะเพราะว่าเอ็มอยากดูมาก
ค่ะ อยากรู้มา
แต่ว่าติดคอนเสิร์ตใช่ไหม
ก ใช่วันเดียวกันเป๊ะเลยอยากจะ
ติดในโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
PR นะคะคอนเสิร์ต ETC นะคะก็ไปซื้อบัตรกันได้ตอนนี้ค่ะเอ็มร้องเพลงด้วยค่ะ
ไปดูเอ็มเสร็จแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดงานนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยน feel มาดูเป็นฮิปฮอปกันบ้างนะคะหนุ่มคนนี้เขาฝากมาบอกค่ะสำหรับ Jay Park นั่นเองนะคะ บอกว่าห้ามพลาดเลยกับ 2017 AOMG Follow the Movement in Bangkok นั่นเองนะคะ งานนี้หลายคนบอกเลยว่าน่าดูมากๆนะคะ
อืม
เพราะว่า ได้รับกระแสตอบรับดีมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะฮิปฮอปชาวไทยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยขายบัตรคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปกับ 2017 AOMG Follow the Movement in Bangkok ปรากฏว่าบัตรที่นั่งเนี่ยนะคะ
อืม
ได้ถูกจำหน่ายหมดลงอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ผู้จัดใจดีอย่าง
โห
The Lime Thailand ค่ะ ต้องรีบเพิ่มจำนวนบัตรที่นั่งเอาใจแฟน ๆ เพื่อที่จะให้หลาย ๆ คนได้มีช่วงเวลาดี ๆ นะคะ กับ Jay Park พร้อมกับศิลปินในค่าย
ค่ะ
AOMG อย่าง Simon D Gray Loco แล้วก็
อืม
DJ Pumpkin นั่นเองค่ะใครที่มีบัตรแล้วค่ะ
อืม
ต้องแบบเอาใส่เซฟไว้ในตู้ให้ดี
ไม่งั้นเดี๋ยวเอ็มจะไปขโมยค่ะ
<laughs> เก็บไว้ให้ดีเลยนะคะ ส่วนใครยังไม่มีรีบกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่างานนี้สนุกเต็มๆ สไตล์ AOMG แน่นอนในวันเสาร์ที่
ค่ะ
25 มีนาคมนี้ เวลา 6 โมงเย็นนะคะ ที่ BCC Hall ห้างสรรพสินค้า Central ลาดพร้าวนะคะ บัตรราคา 4,900 อันนี้เป็นแบบยืนแบบใกล้ชิดเต้นกระจายนะคะ
ค่ะ ได้โยโยโย่ด้วย
ใช่ไหมเนาะต้องใส่แบบเต็มนิดนึงนะคะส่วนบัตรนั่งค่ะสำหรับคนที่แบบ
ใช่ค่ะ โอ้โหเขาให้ยืนแบบ
อาจจะอยากยืนยืนนั่งนั่งอาจจะอยากยืนยืนนั่งนั่งนะคะ
ยืนเต้นเลยนะ <laughs>
หรือไปเฝ้าลูกนะคะ 2,900 บาท เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะคะที่
ค่ะ อ
thelimethailand.com นะคะ รายืละเอียดแล้วก็สิทธิพิเศษและข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ม
เข้าไปดูใน Facebook ตอนนี้เลยใครที่อยู่ในหน้า Facebook นะคะ The Lime Thailand ค่ะ รับรองว่าสาวก AOMG ไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ
จะมีข้อมูลมาเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับสิทธิ์ของบัตรแต่ละราคานะคะ เพราะว่าบัตรราคา
อืม
4,900 บาทเนี่ยจะมี High Touch
ไอทัชนี้
High Touch นะคะ 200 สิทธิ์ แต่ว่าเขาจะ random สุ่มจับฉลากเอานะคะแล้วก็มี
อื ม
Group Photo 100 สิทธิ์ สุ่มจับฉลากเช่นเดียวกันกลุ่มละ
ค่ะ อ่า
10 คนนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ
ไต่แล้วไต่แล้วดีค่ะ
200 สิทธิ์กับ 100 สิทธิ์ แล้วก็ยังมีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นอีกจำนวน 20 สิทธิ์นะคะ สุ่มจับฉลากเหมือนกัน ส่วนนะคะอีกหนึ่งบัตรนะคะ บัตรราคา 2,900 ก็ไม่ต้องน้อยใจค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขายังมีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นจำนวน 30 สิทธิ์รอแจกแจกแจกอยู่นะคะ
โอ้โห
เยอะมากเลยผู้โชคดีที่รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นก็จะรับตรงกับทีมงานเดอะลามนะคะรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เราสองคน เพราะว่า
เรามีหนุ่มนะคะมีหนุ่มเจพาร์คนะคะมาเชิญชวนกันด้วยค่ะยังไงก็ไปชมกันค่ะชม
ไปค่ะ
VTR กัน เห็นหน้าเขาแล้วใจอ่อนอยากจะไปเลยเนี่ย
นี่ไงเมื่อกี้ก็ตอนที่ยังไม่เข้ารายการก็เลยเมาส์กับเอมว่าให้เอมเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตให้เสร็จ
แล้วก็วิ่งไป
แล้วก็พุ่งตัวไป
เอมเคยดูคอนเสิร์ตเจปาร์คตอนที่เขามาเมืองไทยคนเดียวแล้วสนุกมากแล้วคราวนี้เขามาทั้งทีมเลยจะพลาดก็รู้สึกเสียดายนะคะใครก็อย่าพลาดนะคะไปซื้อบัตรกันได้เลยค่ะ
แล้วดีไหม เออ นะคะ นะคะโอเคค่ะมาเข้าเรื่องวงการภาพยนตร์ของเรากันที่เรื่องแรกดีกว่า
เรื่องแรกเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นเขาเรียกว่าแฟนของ Captain Jack Sparrow อาจจะตอนแรกอาจจะเศร้าเพราะว่ามีข่าวว่าภาคนี้นะคะ
อืม อืม
Pirates of the Caribbean 5 เนี่ยจะเป็นภาคสุดท้ายแล้ว
อืม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเขาเพิ่งปล่อยตัวอย่างใหม่มาสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่มีคำโปรยว่า
ค่ะ อืม
การผจญภัยครั้งสุดท้าย
หืม
ซึ่งหมายความว่าหรือว่าเราจะไม่ได้ชมอีกแล้ว
เออหรือว่า
มันจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วแต่สิ่งที่บอกค่ะเรามีลุ้นกันเพราะว่าดูเว็บไซต์นะคะ
ยังไง
Cinema Blend เขามีคำสัมภาษณ์ของผู้กำกับค่ะนั่นคือโจคิมรอนนิงนะคะบอกใบ้นิดนึงว่านี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบเท่านั้น
อ๋อจบแล้วยัง
อาจจะเป็นจุด
เริ่มต้นตอนใหม่ไปอีก
เริ่มต้นตอนใหม่อาจจะตบตอนเก่าแล้วเริ่มใหม่เลยนะคะเขาบอกว่าผมคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบนะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองอย่างไร
เข้าใจละอื ม
โจคิมรอนนิงนะคะกล่าวอย่างมีความหวังว่า Pirates 5 เนี่ยจะไม่ใช่หนังภาคสุดท้าย
ค่ะ
สำหรับผมการได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้และได้กำกับ
อ่า
Pirates of the Caribbean เปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริงแต่ผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นภาคสุดท้ายหรือเปล่าพวกเขาจะสร้างออกมาอีกหรือเปล่าถึง10ภาคผมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
หากทางดิสนีย์ค่ะตัดสินใจต่ออายุแฟรนไชส์ของหนังเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นกระแสที่ดังมากเนาะแจ็คสเปโร่มีปลาหมึกมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม มีแบบโซนเล่นเครื่องเล่นเป็นของตัวเอ่
ใช แล้วก็ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำมาตลอดนะคะก็ล่าสุดเลยจะเข้าฉายในเมืองไทยวันที่
งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
25 พฤษภาคมนี้นะคะกับ
ค่ะ
Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tales ค่ะเราไปชม trailer กันเลยค่ะ
I saw her ankles.
You'd have seen a lot more if you kept your cake hole shut.
โห
น่าดูเนาะ
น่าดูน่าดูค่ะ
คือมันอาจจะเป็นตอนจบแต่ ตอนจบที่มี10 ภาคก็ได้
อาจจะมีอีก10ภาคต่อแต่เอาจริงๆแล้วเขาบอกว่าภาคเนี้ยที่เอเชียหรือประเทศไทยเขาจะเรียกว่า
เออ
Salazar's Revenge เพราะมันง่ายกว่าเพราะตอนแรกเนี่ยเขาออกมาว่าเป็น
อื ม
Dead Men Tell No Tales แล้วคนบางคน
ยากยาก
ที่ไม่เคยดูอาจจะไม่ get
อ่าอ่า
ก็เขาเปลี่ยนชื่อนิดนึงสำหรับในประเทศไทยค่ะ
ค่ะโอ้เลิศนะคะอ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ใครที่ชื่นชอบ
ก็รอดูนะว่า
Jack Sparrow ไม่ควรพลาด
ดิสนีย์จะทำแฟรนไชส์ต่อหรือเปล่าแต่ว่ามีต่อนะเพราะว่าหนังมันยังขายได้แล้วก็ด้วยตัวอย่างที่พี่สายบอกมันมีเครื่องเล่นมีหลายๆอย่างมันก็ยังไปต่อได้
<laughs> แต่ก็ว่ามี อืม มันมีทุกอย่างอ่ะเออนะคะแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกันว่าเป็นอีกเรื่องที่เหมาะกับการดูแบบ
รอลุ้นกันเนาะ
4D
คือเมื่อกี้เรานั่งดูเรายังอย่างนี้เลยอะ
น้ำก็มานะคะ
ปู มีลมมีน้ำแล้วก็บนเรือน่าสนุกค่ะ
นะคะรอดูแล้วกันนะคะมาที่อีกเรื่องหนึ่งของไซค่ะก็เป็นหนังภาคต่อเหมือนกันอันนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะซูเปอร์ฮีโร่ค่ะอย่าง
ติดตามกัน
Thor นั่นเองนะคะกับโฉมแรกอย่างเป็นทางการค่ะแต่ว่าตอนแรกจะได้ยินชื่อแล้วมันก็แบบแอบคิกคักนิดนึงเพราะมันคือ
ทำไมอ่ะ
Thor Ragnarok นะคะ ให้มันไม่ใช่เกมเหรอ หรือว่ายังไงมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ
เออ
มีการเปิดเผยหน้าปกออกมาทาง
ค่ะ
Entertainment Weekly นั่นเองนะคะ เมื่อเร็วๆนี้กับนิตยสารบันเทิงค่ะ ก็มีการเผยนะคะ ภาพหน้าปกฉบับใหม่เป็นตัวละคร
ดีดี
ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาหั่นผมนะคะ
อ่า
เดิมเนี่ยนะคะถึง รับบทโดยคริสแฮมเวิร์ธคนเดิมเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวเฮล่าก็รับบทโดยเคทแบลนเชตคนเดิมนะคะแล้วก็วาคิรีก็รับบทโดยเทลซ่าทอมสันนะคะ
อื ม
สิ่งที่เรียกเสียงฮือฮาก็คงจะหนีไม่พ้นคือตัว
ค่ะ
character นี่ก็เฉยๆแหละ แต่ว่าหุ้ยทำไมเทพเจ้าถึงผมสั้นลงล่ะ
เออเทพเจ้าไปทำอะไรมาล่ะ
เทพเจ้าคืออยู่ก็ไปหั่นผมอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> เออ
ซึ่งนะคะเขาก็ เรียกเสียงฮือฮาได้จริงๆในโลกโซเชียลค่ะ
อืม
กับภาพลักษณ์ใหม่ของเขานั่นเอง แล้วตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ตัวของคริสแฮมเวิร์ธนะคะ ก็มีการพูดถึงให้สัมภาษณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่เขาแสดงก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขาไม่ต้องมานั่งทำผมเป็นลอนยาวเป็นชั่วโมงทุกเช้าเวลาเข้าฉาก
<laughs> แต่เขาก็หล่อไปอีกแบบเนาะอย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึง
แต่มันขาดความขลังเนาะแต่เขาไม่อยู่ในเวลาโลกปัจจุบันน่ะมันก็ต้องปรับตัวตามไหม
อาจจะไม่ <laughs> อาจจะใช่เพราะว่าอย่างนั้นอาจจะแปลกไปนิดนึง
ก็เป็นไปได้ ก็พวกเพื่อนๆแก๊งอเวนเจอร์ก็คงพาเข้าซาลอนบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็เขาก็ยังบอกอีกว่ามันเหมือนเป็นการเกิดใหม่สำหรับผมในฐานะนักแสดงแล้วก็ตัวละครตัวนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนเคทแบลนเชตนะคะก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงบทที่เธอรับเล่นนะคะ ว่านะคะเฮล่าเนี่ยถูกขังมาเป็นพันๆปี แต่ว่าความผิดพลาดบางอย่างก็หลุดออกมาค่ะ แล้วเธอก็จะไม่กลับเข้าไปในที่ที่นั้นอีกนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีรายงานด้วยว่ามีการจู่โจมนะคะของเฮล่าส่งต่อนะคะไปยังดาวสกาซึ่งเขาเนี่ยกลับไร้พลังพิเศษใดๆ แล้วก็ถูกจับให้ต้องไปต่อสู้กับคนอื่นๆ เยี่ยง gladiator
อื
น่าจะสู้กันมันหยดติ่งเลยอะแต่ไม่มีค้อนนี่
ม น่าจะต้องเป็นแอคชั่นด้วยนะ
ผมก็เลยต้องสั้นหรือเปล่า
เขาต้องมีคอนเขาต้องมีคอน <laughs> เขาลืมไว้
เอาหรอเขาลืมค้อนหรือเปล่าหรือยังไง เขาไร้พลังอะแต่ก็น่าจะยังไงก็ต้องไปติดตามเขาก็จะเหวี่ยงค้อนกลับมาได้อยู่ดีนะคะแล้วก็ยังพูดไปถึงเรื่องราวของเหมือนสกาที่เป็นรูหนอนนะคะที่ข้ามทุกจักรวาลได้แล้วก็เหมือนเป็นแบบแหล่งที่ทิ้งขยะ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> อืมค่ะ
แต่ว่าในนั้นเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตทุกประเภทพร้อมกับพลังแล้วก็ความสามารถทุกชนิด
อ่า
โดยตัวของคริสแฮมสเวิร์ธเองนะคะก็อธิบายของตัวละครที่เขาต้องไปเจอว่าไม่มีใครที่น่าสนใจหรอกว่าเขาจะเป็นเจ้าชายมาจากดาวดวงไหนนะคะ เพราะว่าพลังของเขาในดาวดวงนั้นเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับคนอื่น คือทุกคนก็เจ๋งเหมือนกัน
ก็คือเจ๋งเหมือนกัน
น่าจะสู้กันมันหยดอะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะแซ่บใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ หลังจากผมแล้ว
มาถึงของเอ็มก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันแต่คนเนี้ย
<laughs> ค่ะ
จะมีความแบบเราจะเรียกซูเปอร์ฮีโร่ดีไหมนั่นก็คือเดดพูล
ทำไมอ่ะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เกรียนที่สุดอ่ะ
เกรียนที่สุดในจักรวาลแล้วนะคะก็อย่างที่ถ้าใครได้ชมภาพยนตร์เรื่องโลแกนไปนะคะจะมีตัวอย่างยั่วน้ำลายหรือ
อืม
teaser ของ Deadpool 2 นะคะเป็นหนังแปะหัวเป็นหนังสั้นนั่นเองนะคะตัวอย่างนั้นออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่ะบอกเล่าเรื่องราวของ Deadpool แล้วก็ได้คนเดิมมานำแสดงนะคะนั่นก็คือ Ryan Reynolds นะคะผู้สวมบทซูเปอร์ฮีโร่ คราวนี้ค่ะเขาเลียนแบบซูเปอร์แมนวิ่งเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้โทรศัพท์
หรอ
<laughs> เพื่อออกไปจัดการกับคนร้ายที่ดักปล้นชาวบ้านนะคะนำไปสู่เรื่องราวชวนขำตามมาค่ะก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เกรียนมากๆเนาะ
เออ
เดวิดเลชนะคะหนึ่งในผู้กำกับจอห์นวิกภาคแรกค่ะก็มารับหน้าที่กำกับเดดพูล2
อื ม
และรับหน้าที่กำกับหนังสั้นตัวนี้ด้วยค่ะส่วนเดดพูล2จริงๆนั้นเขาบอกว่ายังไม่ได้เปิดกล้องเลยแล้วก็คัดเลือกนักแสดงอยู่เลยนักแสดงยังไม่ครบเลยนะคะแล้วก็จะเปิดกล้องภายในปีนี้แล้ว Fox ก็ยังไม่ได้ประกาศวันฉายออกมาแต่ว่าเขาก็คือทำให้มัน Impact แหละเป็นหนังปะหัว
อืมอืมอืม
คนดูก็เฮ้ยฮือฮากันว่าเดดพูลจะมาแล้วหรอภาค2แต่ที่รู้มาคือยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลย
อ่า เกลียดตรงนี้
<laughs> แต่วันนี้ค่ะเรามีหนังตัวนี้มาให้ดูกันนะคะไปชม VTR กันก่อนเลยค่ะ
<laughs> ป่วงมาก
เราตัดสินแล้วว่านายไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่
<laughs> ตัวร้ายชัดๆ
ตัวอะไรใช่คืออะไรคือการที่เข้าไปเปลี่ยนชุดจนคนตายโดนยิงตายช้าจัด
<laughs> ก็ป่วนๆนะคะก็เป็นอีกแง่ในแง่มุมหนึ่งไงมันเหมือนเป็นการเสียดสีซูเปอร์ฮีโร่อีกทีอะใช่ว่าเพราะบางทีมันไม่มีอะไรที่แบบโหจะแบบ
สนุกดีสนุกดี ค่ะ มาค้านอำนาจแล้วมาค้านความ
เออ
ว่ามันดีไปหมดโลกใบนี้มันสวยงามไปหมดเนี่ย
เออ ใช่ไหม นะคะเอามาเบรกบ้างค่ะไปดูหนึ่งมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ เพลงทุกวันของ Scrubb ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะอย่างที่บอกว่าเราจะมาอัปเดตว่ามีภาพยนตร์อะไรเข้าฉายบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะแต่ก่อนอื่นให้พี่สายอัปเดตรายได้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม อ่า ใช่แล้วนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะแบบตั้งแต่เปิดรายการ
นี่คืออะไร
เราตั้งอะไรไว้อะเดี๋ยวได้รู้กัน
กระติกน้ำเราหรือเปล่า
ดูกันนิดนึงดีกว่าอะให้หลายคนตื่นเต้นกันหน่อยว่ามันคืออะไร
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในเบรกหน้าค่ะ
<laughs> เดาไว้ในใจก่อนนะ
อยากรู้เซ
ลำโพงหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> มีเสียงหรือเปล่านะ ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวรอติดตามนะคะมาที่รายงานอันดับกันดีกว่าค่ะ5อันดับภาพยนตร์นะคะทำเงินสูงสุดทั้งไทยและต่างประเทศในสัปดาห์ที่แล้วมาดูกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมคนไหนทายถูกกันบ้างค่ะเริ่มจากต่างประเทศกันก่อนนะคะใน
เดี๋ยวติดตามนะคะ ค่ะ
อันดับภาพยนตร์ในประเทศก่อนนะคะที่ทำเงินสูงสุด5อันดับค่ะเริ่มต้นกันที่อันดับที่5ค่ะ
ค่ะ
อันดับที่5นะคะนั่นก็คือ Sword Art Online The Movie ค่ะตามมาด้วยอันดับที่4 John Wick Chapter 2 นะคะอันดับที่3 The Space Between Us นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่2ก็คือไทยบ้าน The Series ส่วนอันดับที่1จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจาก Logan นั่นเอ
ค่ะ นะ ค่ะ
ง อันดับภาพยนตร์ต่างประเทศที่ทำเงินสูงสุด 5 อันดับกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นฝั่งบ้านเรากันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูทางฝั่งต่างประเทศค่ะ อันดับที่ 5 ค่ะ อันดับที่ 5 นะคะก็คือเรื่อง John Wick Chapter 2 นั่นเองนะคะอันดับที่
อื มค่ะ
4 The Lego Batman Movie
อ่า
ยังอยู่ในชาร์ตอยู่อะ
ก็น่ารักดีดูแล้วเรื่องนี้
สนุกไหม
น่ารักดี
คือแปลว่าตัวเรื่องมันต้องดีใช่ไหม
เฮฮาเฮฮา
มันถึงทำอันดับได้ตลอดเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
อันดับที่ 3 คือ The Shack นะคะ และอันดับที่
ค่ะ
2 ก็คือ Get Out
อืม
และอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องเดียวกันค่ะ
เช่นกันเนาะ
Logan นั่นเอง
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คืออันดับภาพยนตร์ที่ทำเงินทั้งฝั่งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนั่นเองนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานอันดับกันได้
อืม ค่ะ
ถือว่ามันเป็นการบางทีเราถามว่าเรารู้อันดับไปทำไม มันก็ช่วยสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่ได้ดูหนังทุกเรื่องหรอก
อยากตัดสินใจ
นะคะ ว่าในบ้านเราเอ๊ะเขานิยมดูอะไรกัน
ค่ะ
มันจะได้มีหนังไทยด้วย
อืม
ในต่างประเทศเขานิยมดูเรื่องอะไรกันอย่างเรื่องเลโก้เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าเข้าในบ้านเราแต่กระแสอาจจะไม่ติด top 5 แต่ที่ฝั่งต่างประเทศกับ
อ่า ติดตลอดหลายอาทิตย์แล้ว
จริงค่ะ มันน่าสนใจนะคะอ่ะแล้วก็เราไปถึงนะคะก็อย่างที่รู้กันค่ะว่าใครที่เก็งๆกันไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามมาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ
อืม
ก็มีบัตรชมภาพยนตร์นะคะจาก SF Cinema City มาแจกกันเป็นประจำนะคะ
เย้
15 รางวัลรางวัลละ 2 ใบนั่นเองนะคะ ก็ทายกันเข้ามาสัปดาห์นี้เฉลยกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเก็งกันเข้ามาต่อทายกันเข้ามาต่อนะคะ
อืม
ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนที่ทำอันดับที่
ค่ะ
1 ทั้งฝั่งไทยบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศ
อืม
นะคะ ทั้งหมดจะมี 2 คำตอบ ส่งคำตอบเข้ามาได้เลยค่ะที่
ค่ะ
truemusictheticket@gmail.com นะคะ เราก็จะคัดเลือกผู้โชคดีมาแจกกันนั่นเองมีตั้ง 15 รางวัลนะคะ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
SF Cinema City ค่ะสำหรับของรางวัลนะคะ ใครที่อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะติดตามข่าวสารวงการภาพยนตร์เรื่องราวของหนังนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่เพจของเขาเลยกับ We Love SF นะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆในนั้นด้วย
มาอีกถึงเทศกาลภาพยนตร์นะคะอีกหนึ่งเทศกาลค่ะนั่นก็คือเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่น 2560 ค่ะ Japan Foundation นะคะกรุงเทพร่วมกับโรงภาพยนตร์ในเครือ SF Cinema ค่ะก็จัดเตรียมเทศกาลญี่ปุ่น 2560 ฉลองครบรอบ 130 ปีค่ะพร้อมต้อนรับเดือนแห่งความรักอย่างยิ่งใหญ่ส่งภาพยนตร์คุณภาพจากแดนอาทิตย์อุทัยมาฝากกันค่ะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่น 2560 นะคะในปีนี้การจัดเทศกาลครั้งที่ 40 ได้คัดเลือกหนังหลายเรื่องเลยนะคะหลายประเภทรวมทั้งสิ้น 14 เรื่องค่ะที่ล้วนแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตของชาวญี่ปุ่นค่ะมาให้ชาวไทยได้ชมกันนะคะเพื่อเป็นการศึกษาและแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมค่ะระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นค่ะก็อย่างที่บอกนะคนไทยชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นกันบ่อยแล้วก็
อืม
น่าจะเรียนรู้วัฒนธรรมเล็กๆน้อยๆของเขาค่ะเทศกาลญี่ปุ่น 2560 นะคะในครั้งนี้จัดพร้อมบทบรรยายภาษาไทยและภาษาอังกฤษทุกเรื่องทุกรอบนะคะและตอนนี้พิเศษสุดค่ะสำหรับชาวขอนแก่นและภูเก็ตนะคะรับชมกันฟรีเลยที่ SF Cinema Cinema ศูนย์การค้า Central Festival ภูเก็ตนะคะระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 มีนาคม 2560 ค่ะ
ค่ะ
โดยสามารถจองตั๋วหนัง 1 สัปดาห์ล่วงหน้าได้ทางอีเมล booking_acd@jfbkk.co .or.th นะคะ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ SF Call Center ค่ะ 02 268 8888 ค่ะ หรือที่เว็บไซต์นะคะ www.sfcinemacity.com ค่ะ และ facebook.com/welovesf นะคะ หรือว่า
อืม
เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ศูนย์การค้า Central World ค่ะ ต้องขอขอบคุณเทศกาลดีๆ
อืม
จากทาง SF Cinema ด้วยค่ะ
นี่ก็คือไล่ไปเลยนะคะแต่กรุงเทพขึ้นเหนืออี่สานตอนนี้ลงใต้เรียบร้อย
ใช ตอนนี้ก็เนี่ยมาเหลืออีก 2 ที่ละ
<chuckles>
เหลือที่ภูเก็ตแล้ววันที่ 17-19 ยังไงก็ใครที่เป็นชาวภูเก็ตเนาะไปชมกันฟรีด้วย
อืม นะคะอันนี้เป็นเทศกาลญี่ปุ่นก็เลยจะอดพูดถึงหนังญี่ปุ่นไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะปีนี้ก็มาแรงทีเดียว
ค่ะ <laughs> มาแรงมาแรงมาก
มาแรงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงวาเลนไทน์ก็มีหนังรักที่เศร้านิดนึงใช่ไหมที่เราเคยมาแนะนำกันไปฉันไม่ได้ดูเรื่องนั้นแต่เห็นทีมงานไปดูแล้วก็โพสต์คอมเมนต์
ค่ะ อืม ค่ะ น่าจะเป็นหนังรักที่เศร้าอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหม
ใน Facebook แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะเขาก็บอกว่าน่าดูไม่แพ้กันนะคะสำหรับเรื่องนี้ชื่อว่า
<laughs> ค่ะ
Japanese Girl Never Die โมเอะไม่เคยตายนะคะทำไมไม่แปลเป็นสาวญี่ปุ่นไม่เคยตายคงต้องเป็นโมเอะแหละมันจะได้ดูน่าสนใจ
อา <laughs> น่าดูมีอะไรใช่ไหม
ใช่ดูมีอะไรนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นหนังที่ชื่อว่า
ค่ะ
หนังของยูนะคะใช่ปะยูไหมยูอาโออินะคะกลับมารับบทครั้งแรกนะคะในรอบ7ปีค่ะซึ่งเธอเองเนี่ยเคยนำแสดงนะคะในซีรีส์นะคะร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างโอเซนนะคะแล้วก็เล่นหนังอย่าง
อืม ค่ะ
Hula Girl นะคะอ๋อ โอเคโอเครู้แล้วเรื่องไหนรู้แล้วว่าใครแล้วก็ Hana and Alice นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เธอโตมากขึ้นแต่ยังคงความน่ารักความแบ๊วๆในสไตล์ญี่ปุ่นอยู่
<laughs> อาเออๆเท่ดีเนาะมีความน่ารัก
เนาะ แล้วก็เรื่องมันเกิดขึ้นค่ะหลายคนอาจจะงง
ดี
Japanese Girls Never Die Moe ไม่เคยตายมันเป็นเรื่องยังไงคะ
<laughs> ค่ะ
VJ นะคะเรื่องมีอยู่ว่า
<laughs>
ในเมืองที่เราก็ไม่รู้ว่าเมืองอะไรค่ะนะเริ่มมาก็งงแล้วนะคะ
อืมงงแล้ว
รู้เพียงแต่ว่ามีป้ายนี้ตามหา ฮารุโกะอาซุมิค่ะหรือว่าที่รับบทโดย UROE เนี่ยนะคะติดอยู่ค่ะไปไปมามาก็มีป้ายนะคะที่ใช้สีสเปรย์พ่นตามกำแพงไปทั่วเลยค่ะทั่วเมืองเลยแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนค่ะเอาเป็นว่านะคะไปดูกันดีกว่าค่ะฟังแค่นี้ก็ยังงงๆไปดูภาพจะได้เข้าใจมากขึ้นไปดู VTR กัน
ค่ะ อืม อา เรามาได้จะได้รู้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
จะเข้าโรงภาพยนตร์ให้ได้ชมกันแล้วนะคะ ก็น่าดูเนาะ
ค่ะ น่าดูน่าดูน่าดูเลยอ่ะ
เรารู้สึกตั้งแต่ตอนต้นคือแบบเฮ้ยเจ๋งดีที่บอกให้ผู้ชายระวังตัวไว้นะ เพราะว่าผู้หญิงก็จะแสบไม่เบาแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ต้องรอติดตามนะคะเรื่องนี้นะคะว่าคือจริงๆแล้วมันมีอะไรที่แฝงอยู่ในนั้นแหละเราก็ต้องไปค้นหากันนั่นเองนะคะ
เอ อ ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้
อีกหนึ่งเรื่องต่อมานะคะของเอ็มนั่นเองนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญนิดนึง ชื่อเรื่องว่า Don't Knock Twice ค่ะ เคาะสองทีอย่าให้ผีเข้าบ้าน ทำไมมันดูไม่สยองเลยอ่ะ
ทำไมดูญี่ปุ่น
มันดูแบบ
<laughs> ดูแบบ
นักนักเงี้ย
เคาะสองทีอย่าให้ผีเข้าบ้านอย่างเงี้ยดูแบบว่า
ทีอย่าให้ผีเข้าบ้ แต่จริงๆมันเป็นหนังที่น่ากลัวมากๆนะคะ
<laughs>
มันเป็นเรื่องราวนะคะของเจสค่ะ ที่แสดงโดยเคที่แชทคอฟเนี่ยพยายามขอลิขสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวโคลอีนะคะ และเมื่อทั้งสองได้พบกันก็ต้องพบกับความสยองครั้งใหญ่ค่ะเมื่อโคลอีเนี่ยไปปลุกคำสาปของแม่มด
อืม
ด้วยการเคาะประตูบ้านแม่มดสองครั้ง knock knock เงี้ยเจสจึงต้องทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อป้องกันลูกสาวชีวิตของเธอให้พ้นจากความชั่วร้ายให้ได้
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าคะ
เรื่องราวจะ น่าตื่นเต้นแค่ไหน
<laughs>
วันนี้ต้องไปชมตัวอย่างกันค่ะ เพราะว่าชื่อไทยมันเนี่ยทำให้เรางงว่ามันใช่หนังผีหรือเปล่า ยังไงไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
อาจจะเป็นภาคจบแฮร์รี่พอตเตอร์
Don't Knock Twice ค่ะ
โอ้
โอ้โห แต่ว่าหนังน่ากลัวมาก จนมาถึงตอนจบ Knock Knock นั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์
<laughs> 9 มีนาคม
ถ้าใครที่ชอบหนังที่เป็นแบบแนวน่ากลัวน่ากลัวก็อย่าพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ จะเข้าให้ชมกันละ
ใช่ค่ะหนังเข้าใหม่นั่นเองนะคะอ่ะมาอีกที่หนึ่งเรื่องกันดีกว่าเรื่องนี้หลายคนรอดูกันมาตั้งแต่ตอนมีข่าวมาเมื่อปีที่แล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
2017 จะมีหนังเรื่องอะไรที่เป็นหนังฟอร์มยักษ์บ้างนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนังฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอย
ค่ะ
นั่นเองกับเรื่องคองนะคะ Skull Island นั่นเองนะคะคองมหาภัยเกาะกะโหลกอันนี้น่ากลัวไหม
ว้าวว้าวว้าว
อืม
อืม
<laughs> ชื่อ
น่าจะเป็นแอคชั่น
เออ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 
แอคชั่น แอคชั่นไม่น่ากลัวไม่เหมือนเมื่อกี้หรอก อันเมื่อกี้นี่หลอนมาก
โดยเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการ comeback ของ King Kong ยักษ์นั่นเองจากผู้สร้าง
ค่ะ
Godzilla นะคะในปี 2014 นะคะซึ่งก็ได้
ค่ะ
Warner Brothers Picture ร่วมกับ Legendary Picture นะคะปล่อยตัวแรกออกมานะคะตัวอย่างแรกออกมานะคะก็มีภาพหัวกะโหลกขนาดยักษ์สะดุดตาก็เป็นเรื่องราวของการล่าที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ในยุค 70 นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนัง King Kong ฉบับก่อนๆแต่อย่างใด
อ๋อ
นะคะทีนี้เรื่องราวของการเดินทางของช่างภาพนะคะหนังสือพิมพ์ค่ะสาวอย่างวีเวอร์นะคะในการเยือนภารกิจเป็นเกาะลึกลับนะคะแห่งหนึ่งกับคณะทีมสำรวจติดอาวุธภายใต้การคุ้มครองของผู้กองนะคะที่ชื่อว่าเจมส์คอนราดนั่นเองค่ะโดยเจ้าหน้าที่สำรวจก็เข้าไปที่เกาะนี้แต่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนะคะและเรื่องราวจะเป็นยังไงที่น่าติดตามนั้นไปดูตัวอย่างกันค่ะ
ค่ะ อืม อืม ไปเลย โห ตัวอย่างก็ดุดันนะ
ยิ่งใหญ่
ตัวมันใหญ่มากเลยอะคิงคองอะ
น่าดู ใช่นะคะก็ลองไปดูแล้วกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช่ว่าก็ดูได้แบบดูเอามันอะแล้วก็
อืม
อาจจะแบบว่าใช่ใช่ใช่นะคะใครที่ชื่นชอบหนังแนวแบบสัตว์ประหลาดหรือว่าแบบหนังแนวแบบลึกลับหน่อยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะชอบแล้วก็บูบูนิดนึงนะคะอ่ะอย่างที่รู้ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีแจกเจ้าสิ่งนี้
สะใจด้วยแหละว่า อืม ค่ะ นี่ ใช่แล้วแต่ว่า
เราบอกก่อนเลยได้ไหมว่ามันคืออะไรก่อนที่เขาจะโทรมากัน
มัน ได้มันคือกระติกน้ำค่ะ แต่ว่ามันพิเศษเพราะว่าข้างในเนี่ยมันสามารถใส่ชาได้
กรองที่กรองชา
กรองที่กรองชาได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ โทรมาลงทะเบียนกันก่อนค่ะ เบอร์ 026624139 ค่ะ โทรเข้ามาเล่นเกมกันนะคะ มันลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวตอบคำถามง่ายๆเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังคำถามกันค่ะ
โอเคไปพักชม MV กันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าใครจะได้เป็นเจ้าของหูดีงามมากเลยอะ
ใช่ค่ะกับเพลงดอกไม้บานของ Modern Dog ค่ะ
พรีเมียมมากค่ะ เอาละค่ะมาค่ะช่วงสุดท้ายของเรานะคะมาแจกกันตามสัญญาดีกว่ากับนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นของพรีเมียมจากภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่แล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Ghost in the Shell นะคะ จะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นมาก่อนนะคะ สร้างจากหนังสือการ์ตูนของชิโร่มาซามุเนะนะคะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1989 ค่ะ จากนั้นต่อมาถูกสร้างเป็นแอนิเมชัน2ภาคค่ะ ชื่อว่า Ghost in the Shell และ Ghost in the Shell 2 Innocence นะคะในปี
อืม
2004 ค่ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เป็นผลงานจากฝั่งฮอลลีวูดเลย
ค่ะ
โดยได้สาวสุดเซ็กซี่นะคะดาราดังคนนี้คือ Scarlett Johansson นะคะมารับบท The Major ตัวเอกของเรื่องค่ะ Major คือสาวไซเบอร์ระดับสูงนะคะ ในหน่วยรักษาความสงบ Section 9 หน้าที่ของเธอก็คือดูแลความปลอดภัยในประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยเฉพาะคดีที่ไม่ธรรมดา ขณะที่เมเจอร์กำลังปฏิบัติหน้าที่ของเธออยู่นั้น เธอก็เริ่มฉุกคิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอเป็นใคร อดีตของเธอคือใคร หรือสิ่งที่เธอเคยรับรู้มาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่หนังที่เป็นหนังผีคำว่า ghost เนาะมันอาจจะเป็นการเหมือนค้นหาตัวเองว่าตัวเราเป็นใครข้างในเราข้างในเปลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  เออ อืมอืม
ก็จะเป็นน่าดูขนาดไหนเราไปชมตัวอย่างกันได้เลยค่ะ น่าสนใจนะเป็นอีกธีมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ดูกัน
หลากอารมณ์อ่ะ เออเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยมีนะคะอ่ะ
ค่ะ
รับสายผู้โชคดีกันดีกว่านะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปนะคะต้องตอบคำถามเราให้ถูกด้วยเมื่อกี้บอกคำตอบไปแล้ว
อืม
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออีฟค่ะ
อี
ชื่ออีฟนะคะ
ฟ
สวัสดีค่ะอีฟ เมื่อกี้ได้ฟังที่เราพูดไปก่อนหน้า VTR ไหมเอ่ย
ได้ฟังค่ะ
โอเคอยากจะถามว่าเมเจอร์นะคะนางเอกของเรื่อง เธอรักษาความสงบใน section ที่เท่าไหร่ค่ะ
section ที่9ค่ะ
โอ้โห ตอบได้เลยนะ ไม่มีลังเลชัวร์หรือเปล่า
ตั้งใจดูตั้งใจดูมาก
ชัวร์หรือเปล่า
แล้วอีกคำถามหนึ่งนะคะถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อไทยคืออะไรคะ
เอาน้องอีฟเขาเงียบไปเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่ต้องแป๊บค่ะหนูตอบถูกแล้วลูก
ไม่ได้เรา
อ๋อหนูก็งง
หนูก็งง
ลาเล่นลาเล่นนะคะได้รับไปเลยดีใจกับยิมด้วยนะคะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้จากทาง UIP นะคะ ก็อย่าลืมติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ เดี๋ยวเข้ากันให้โทษค่ะเดี๋ยวเข้าที่ไทยให้ได้ชมกันค่ะ
ค่ะ Ghost in the Shell นั่นเองขอบคุณอีฟด้วยนะคะงงเลยทีเดียวเมื่อกี้
ไม่มีชื่อไทยเนาะ
ถึงกับเจอ Google
Ghost in the Shell
กับ Google แบบแป๊บหนึ่งนะคะด้วย
แป๊บนึงนะคะ
วันนี้ก็จุใจกันตลอด1ชั่วโมงนะคะสำหรับใน Talk to Teen ของเรานะคะทุกวันพฤหัสก็เป็นนัดกันละกันสำหรับใครที่เป็นคอภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องราวของการดูหนังเนี่ยบางครั้งมันมีมากกว่าแค่ความบันเทิง
ใช่แล้ว
เพราะว่าหนังหลาย ๆ เรื่องมันก็ได้ทำให้เราคิดถึงตัวเองคิดถึงประสบการณ์ในชีวิตตัวเองแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้หรือเปิดประสบการณ์อะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะก็หมดเวลาของเราสองคนในวันนี้แล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ในรายการ Talk to Teen ค่ะ
ค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Sorry นะอีฟ